สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปาพามาอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะ ซึ่ง GoUni นะคะเขาจัดงาน Language and High School 2024 นั่นเองนะคะ ซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ประเทศอังกฤษหนึ่งก็เป็น main หลักนะคะ แต่ว่ายังมีประเทศอื่น ๆด้วย ไม่ว่าจะเรียนต่อทั้งมหาวิทยาลัยนะคะ มัธยมหรือว่าจะไปเรียนคอร์สภาษาระยะสั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะปาจะพาไปดูนะคะ ว่าข้างในงานจะมีอะไรบ้างค่ะ ภายในงานนะคะเขาก็จะจัดสัมมนาด้วยนะคะ เกี่ยวกับการไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยแหละค่ะว่าจะเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ภายในงานก็จะมี consult ให้ด้วยว่าพี่ๆ GoUni จะให้คำแนะนำกับน้องๆที่อยากไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ เตรียมตัวอย่างไรบ้าง ต้องเตรียมเอกสารยังไงบ้าง ต้องสอบภาษาทำเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่านะคะถ้าใครนะคะอยากวางแผนการเงินนะคะ ค่าเล่าเรียนบุตรค่าเทอมค่าการศึกษาของตัวเองหรือว่าของบุตรนะคะ คนในครอบครัวต่างๆ ว่าอยากไปเรียนต่อต้องเก็บเงินเท่าไหร่ เก็บเงินให้มีผลตอบแทนอย่างไรบ้างนะคะ สามารถปรึกษาปาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะส่งลูกไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าเรียนต่อในไทยนะคะ วางแผนการศึกษาบุตรนะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ